ทางชมรมของยะะเยลานิยะลานันบารูของนาลาธิวาเนั้นเขาจัดก,กิจกรรมทำความสะอาดของบ้านคูอยู่ครับแต่ละชมรมนั้นมีกันหลายคนมากันหลายๆคนแต่ละคนนั้นต่างคนก็ตามทำความสะอาดนั้นหลายคนมีทั้งถาดแล้วก็ไปเก็บเ,เกี่ยวหญ้าทิ้งไปครับซึ่งต่อไปนี้เราไปชนทางด้านแต่ละกลุ่มของชมรมทำความสะอาดอะไรบ้างเ่นเลยครับ คือของจมรงจมรงเท่าไรอันนี้เป็นของจมรงบ้านปูอยู่เองนะครับครับเป็นของชาลาเทียดอันนี้ชูชาลัเทียดทางสายใหญ่อยู่นั่นพอฝั่งนี้ก็เป็นของจมรงบ้าน ตังหยงครับนี้เป็นซึ่งมาจากอำเภอวาเจาะนี่มาโผ้่มาไกลมามาตั้งไกลไงมาแล้วสตาร์ทกัมาหมดกันมาเล้ไม่ไบวไม่ไหวมาไลย

Oh, oh, Lepas dah nanti, pergi jumpa kawan-kawan yang mudah. Ya, ya. Dah, dah. Oh. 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 Okay. Oh, <tuk> oh. Oh. <tuk> oh. <tuk> oh. <tuk> oh. <tuk> <tuk> oh. <tuk> <tuk> oh. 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 Oh.

Ah, ini main dengan kereta kan utuh ni. Ya, kereta. Main kereta. Mahari. Mari. Mari ya, mari. Pakak le kampung mari ya. Ha. Oh. mari, dari mana no? Kali. Mari kali lah kau Oh, kali. Oh, kali tu. Oh, kali Oh, ya Ah, kaki pun tengok Eh. Tengok noh tak kira tak kira dek gitu apa be tolai tu apa be oh mai mana ni tak kira selawet bawe oh mai amalah eh mai kau ger belau ger bawe bajilah ile buku minjo puluh hitu kan oh apa oh. oh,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  Mama ini apa keto? Oh ini keto. Tuh, ada kijo ini lah. Eh, ada kijo ini lah. Lagi mana ada kijo? Tapi jago semua ini. Oh, ya. tuh kan. Lagi lah. Kamu yang marah. Ini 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 ya? Tidak tidak tidak. Ini kok sini dah. Kamu apa nak kita ingat leh? Ingat yang apa? Apa Ya. Oh, hari ini pak kita ingatlah buat apa tu? Ada lagi waygang comel tu, macam kali leh. Aikau leh, Oh, apa lagi ni? ni? Oh, utong. Macam sah dia apa Oh, that? kau <tots treating yummy> Oh lama lah. bahaya nak tak ada lagi di ama, eh, tak sama lagi, Gajah jom tak kicau lagi, oh Kicau. <tid> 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 ah, lah, oh okay, lapor lapor, alapolah masih deh, tapi kita nak tengok tu dua, tiga cuma lagi ada tu. Oh macam tu, oh, hai mana, oh, mana, hai mana, hai mana, hai mana, 3, 4, 5 mana gini? Hari Jomrong terade. Oh Paket Ting Oh Paket Ting ni Kamu tak boleh tukar Jomrong Macam apa kita? gini? Hari Jomrong Betul ke? Oh tak apa Lagi ni tak jauh Oh ini Bila yang jomrong panggil ni Betul ke? lah Oh betul Jomrong panggil ni Betul ke? Lepas itu berapa Ni 5, 6 5, 6 gini Oh, Oh แล้วที่ที่มาตรงนี้รู้มาแต่ไหนว่าเขาประสานมายังไงครับประสานมาอ๋อประสานมาครับแล้วมานี่มาเดินทางด้วยรถยนต์ว่ามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมก็วเวลาเวลาเดินทางมานี่ใช้งบประมาณจากของตัวเองหรือว่าเอากับชมรมครับของชมรมแล้าก็ของตวเองมันมีของตัวเองก็ช่วยกันใช่ไหมช่วยกันอ๋อ ก็ก็โอเคก็ดีนะเราก็ชมรมในนาราธิวาสราก็ให้ให้อยู่แบบพี่น้องกันใช่ไหมทช่รู้กันครับขอบคุณมากครับครับเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปเกจอนั่นนั่นทางชมรมมีสมาชิกมีหลายคชมรมทางด้านไหนครับโอ้่มาจากไหนครับออ๋มาจากชมรมบางรูลบ่แหน่ครับอ๋ออยู่อยู่ตรงไหนครับอยู่รุ่นั้นรู่นนั้น อยู่ตรงไหนครับบางกูรบอเน่เนี่อยู่ใกล้ๆมัสิกิตเลยครับมาสิกิตใช่ไหมอ๋อเป็นของรังเงยใช่ไหมอ๋อนี่คือแล้ลงบางกูรบออเน่เป็นของเฉลิมแล้วความรู้สึกที่มาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างอ๋อวันนี้รู้สึกภูมิใจมากเลยครับเพราะว่าตป็นใจมาด้วยแล้วมากินบิบนครับ มาสองสามคนสองสามคนตอนนี้เพื่อนไปไหนครับอ๋อนี่เพื่อนไหครับอ๋อเจอเลยเจอเลยครับมาแล้วนี่เลยหายช่งอ๋อเป็นไงบ้างความรู้สึกที่มาวันนี้ครับก็รู้สึกเปลนเกียร์ตัวนี้ครับที่ได้มาในวันนี้ครับก็จะได้รู้จักกันหลายหลายชุมชนครับแล้วจะมีอะไรก็จะได้เชิญมาช่วยแบบนี้ครับอ๋อครับแล้วความรู้สึกของเรานะเรามาทําที่ของชมรมบ้านปูยูแล้ว แล้วคิดว่าเราจะทําที่บ้านเราทาทาได้ไหมคงได้ครับไม่มีปัญหาถ้าเราประสานกับทุกๆชมรมที่เรามีอยูค่คงได้ครับแล้วทางชมรมเรามีความพร้อมถ้าถ้าชมรมในนาราธิวาสนี้ต้องการที่จะไปพัฒนาที่บ้านเราเรามีความพร้อมยังไงบ้างครับความพร้อมของพวกเราเนั้น <c oughs> ความรู้สึกอะที่เรามาตรงนี้ก<อ>็แบบถ้าเป็นไปนได้ก็อยากให้มีแบบนี้ทุกๆเดอนครับก็ไ,ได้ครับเผือ่อจะมีอะไรก็จะได้ช่วยเหลือกันครับ<อ>แต่ถ้าอันนี้มามาหมดเลยใช่ไหมตรงของนาราธิวาสครับน่า,นาจะมาครบ,บอ่ากบอันนี้เป็นของไรงเงะใช่ไหมครับรซึ่งอยู่ในตำบลเฉลิมครับเนี่ยอ๋อครับ ถ้าสมมติว่าเราจะไปทําที่ของบางโนรลเบอร์นนนี้เต็มใจที่จะจะทำไหมพรอมไหมที่จะให้ทุกทุกชมรงเข้าไปร่วมพัฒนาครับเอ่ <laughs> อยนะครับกันนาลนะ่ะกั<อ>นนาะนี่นีเต่อต่อไปนะ <laughs> ะก็ <laughs> อโอเคครับ <laughs> ขอบคุณมากครับต่อไปเราก็เข้าไปดูอีก <laughs> ชมรงหนึ่งครับ ซึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับเป็นจมรงสุดท้ายครับลอ,เเเองเจอตอนนี้ได้ดเลยครับได้เยครับโ้โอ้อ้พวกเวรู้สึกนะมัเลวแเรเรามาที่นี่เราอราจะถามว่าความรู้สึกของเรา เป็นความรู้สึกในตัวยังไงบ้านที่ได้มาชมรงนี้ตอันนี้มามาจากชมรมไหนครับบ้านยบ้างเอยบาดเจ็บแแาแล้วความรู้สึกของเราที่มาที่นี่เรารู้สึก ตั้งใจจะกลับบ้านหรือว่ามาด้วยความบังคับของบ้านตั้งใจเลยครับตั้งใจมาจากอนว่าที่บ้านเใช่ไหมลุงผมใช่ไหมเออไอ้ภาษาโมเดลลุงผมไงว่าโมเดลดิโดอะไรอย่างเงี้ยอ๋อที่บ้านก็พัฒนาเหมือนกันนะแต่ว่ายอมเสียสละมาที่นี่ขึ้นเลยครับอ๋อครับเป็นสโมสรที่ดีมากครับก็เราก็อยากจะให้สโมสรในนราธิวาสนี้ร่วมมือกับ เหมือนกับพี่น้องกันใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าทางของศูนย์ประสานงานนี่เขาจะไปร่วมพัฒนาที่บ้านตันยงนี่เรามีความรู้สึกยังไงครับดีใจครับดีใจครับไปช่วยช่วยกันหรือว่าร้างันที่อื่แล้วที่ที่ที่รวมๆมีมีสมาชิกหลายคนมั้ยหลายคนนะแต่แต่ส่วนมากก็เข้ามาเร็วก็มี มีงานที่บ้านเราล้ก็ต้องมาดิแล้วเวลาเดินทางมานี่เดินทางด้วยค่าใจใจของสมวนตัวหรือว่าของสมรงสวนสัวครับสเกลือใช่ไมครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เราจะไปดูขณะทำงานของเราทีทีหนึ่งซึ่งทีหนึ่งเป็นท,ทีที่ว่าทำเสร็จแล้วแล้วก็เข้าไปพักผ่อน ที่ซุ้มตาลาเชิญด้านนี้กันเลยครับคืออันนี้เป็นสมาชิกของชมรมยาลาันาของนาาธิวาครับซึ่งพัฒนาเสียบรไว้แล้วครับอ๋อสายกงไม่หลังอ๋อยังไง<ป>ความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ชมรมของ อนอาทีวะามาพัฒนาชมรมของเราเดีใจมากพอดี <ไป S 2> ก็ม,ม,มีมีความมีคามสมากันจากมูบ่บางไปจากมูบ่บานเราแล้วสมาชิกในในในชมรมสนมากจะออกมากันทุกคนไหมพอดีเรียงไปเรียงก็มีพอดีมาดีกคีแล้วความสัมพันธ์ระหว่างชมรมกับเยวาวชนผู้ใหญ่บ้านอย่นี้ มีความสัมพันธ์ยังไงบ้างครับความสมาธีกันร่วมมือกันร่วมมือกันแล้วเราความรู้สึกจากใจเราเนี้ยที่แต่ละชมรมของแต่ละอำเภอมาเนี้ยความรู้สึกเรามีความภาคภูมิใจยังไงบ้างที่เราเราจะตอบแทนของแต่ละชมรมก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ในฮันี่เขาบอกว่าอันาซอฟติมินันอีมาความสะอาดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของศัทธาของศัท์า ถ้าเราทำอะไรทำอะไรดีแต่เราไม่มีความสำารแต่ในอีมาเราก็ไม่มีครับคือนี้คือซึ่งเป็นประธานของชมรมว่างปูยูนะครับนนเขาดีใจมากครับที่แต่ละชมรมให้ความร่วมมือในการที่จะมาพัฒนาที่บ้านเขาซึ่ง ทาปูชมรมบ้างปูยูเองก็ถ้าชมรมของแต่ละอำเภอในจังหวัดนัที่ว่ามีความที่มีความประสงค์ที่จะให้ไปร่วมกันร่วมมือร่วมพัฒนากันปูยูก็ยินดีที่จะไปร่วมพัฒนาครับ <c oughs> ยันลังตล <c oughs> อดทั่วรอาครับต่อไป <c oughs> ค่อยเจอกันใหม่ไกกู